วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำพาสปอร์ตวัคซีนนะคะ วัคซีนพาสปอร์ตกันค่ะ พาสปอร์ตเล่มนี้ก็อายุ 10 ปีนะคะ ไปดูกันนะคะ ว่าที่ไหนบ้างเตรียมเอกสารอะไรบ้างสำหรับทำพาสปอร์ต
Hi สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คิดถึงกันบ้างไหมคะ วันนี้คุณป้าสายเปรี้ยว ไม่ได้พาเที่ยว ไม่ได้พากิน แต่จะพาไปทำพาสปอร์ตนะคะ พาสปอร์ตวัคซีนนะคะ วัคซีนพาสปอร์ตนะคะ เราก็ไปที่ทำที่ อาคารบางรักนะคะ ถ้าเราไปรถไฟแล้วก็จะลงที่เซนหลุยนะคะเซนหลุย station หรือว่าสถานีเซนหลุยนะคะ ที่อยู่บางรักนะคะ เป็นอาคารของควบคุมโรคนะคะ ควบคุมโรค สำหรับ พาสปอร์ตเล่มนี้นะคะ เราจะจองเข้าไปในเพจหรือในไอ้นั่นของกรมควบคุมโรคก็ได้นะคะ แล้วก็เราจะ walk in เข้าไปก็ได้นะคะ แต่ถ้า walk in เขาบอกจะนานหน่อยนะคะ แต่จริงๆแล้วก็ไม่นานเลยนะคะ ไม่นานเลย แค่ไม่ถึง 15 นาทีก็เสร็จแล้วนะคะ ค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่ 50 บาท เราจะพาไปดูสิคะว่าการเดินทางไปเนี่ย เราจะไปยังไงสำหรับพาสปอร์ต การทำพาสปอร์ต วัคซีนนะคะ เพราะมันจำเป็นสำหรับ คนเดินทางไปต่างประเทศนะคะ บางทีเราต้องใช้นะคะบางทีเราต้องใช้ บางประเทศก็ยังต้องใช้อยู่นะคะ ถ้าอย่างไป ญี่ปุ่นอย่างเงี้ย ถ้าไม่มี วัคซีนพาสปอร์ตเงี้ย ต้องกักตัวเป็นอาทิตย์นะคะ ต้องกักตัวเป็นอาทิตย์ ไปดูนะคะ ไปดูของความจำเป็น และใครที่จะรีบไปก็ รีบๆไปทำนะคะ ไปทำ แต่ก่อนอื่นถ้าจะรีบไปทำยังไงก็ต้องมีตั๋วเครื่องบินด้วยนะคะ เพราะสิ่งที่เขาต้องใช้คือตั๋วเครื่องบินนะคะ พาสปอร์ตของเรานะคะ แล้วก็หลักฐานการฉีดวัคซีนนะคะ จากหมอพร้อมนะคะ โหลดมาไว้กันเลยนะคะ เพื่อความสะดวกสบายในการไปทำนะคะ เราไปดูสิคะ ว่าเราไป เดินทางยังไงนะคะสำหรับคนต่างจังหวัดนะคะ สำหรับคนที่ไม่รู้นะคะ ว่าการทำ พาสปอร์ตวัคซีนเนี่ยไปทำยังไงนะคะ ไปดูกันค่ะ ค่าใช้จ่าย 50 บาทนะคะ 50 บาทไม่แพงนะคะ มันเป็นความจำเป็นนะคะ รีบๆไปทำกันนะคะ อาคารบางรักนะคะ อาคารที่อาคารบางรัก อาคารศูนย์การแพทย์บางรักค่ะ กรมควบคุมโรคนะคะ เราก็ลงรถไฟฟ้า เราก็ลงนี่เลยนะคะ เซนหลุยนะคะ เซนหลุยเซนหลุย นี่เลยลงสถานีเซนหลุย มันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับตึกมหานครนะคะ ตึกสูงๆ นี่คือตึกมหานครนะคะ เห็นไหมคะ นี่ไง ตึกมหานคร จะอยู่ตรงข้ามนี้เลยนะคะ 500มั้ง สาทรนะคะ สถานีเซนหลุยจ้า
เป็นยังไงบ้างคะทุกคน มันไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าใครจะไปก็เตรียมตัวนะคะ เมื่อซื้อตั๋วเครื่องบินเสร็จแล้ววีซ่าเสร็จแล้วนะคะวีซ่าเสร็จแล้วเราถึงจะได้ตั๋วเครื่องบินนะ เราถึงจะไปซื้อตั๋วเครื่องบินสำหรับประเทศที่ขอวีซ่านะคะ แต่ถ้าสำหรับ ประเทศที่ไม่ขอวีซ่าก็โอเคค่ะไม่ต้องมีวีซ่านะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ อย่าลืมกันนะคะ เดี๋ยวตามคุณป้าสายเปรี้ยวไปเที่ยวยุโรปต่อนะคะ ในคลิปต่อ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 ไปนะคะ บ๊ายบายทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ